Tum tum tum
ครับวันนี้องค์กรเกษตรครับพาสีภาพพี่น้องมาเบิ่งครับ แนะนำเกษตรกรอ่าเลี้ยงหยังอ่าครับตามผมมา เพิ่นกำลังเกลี่ยอยู่ครับ โอ้ทางไปมาลำบากจังหน่อยเนาะ
เออลำบากหน่อย
เอามาดีตา
เอาหวัดดีหวัดดีครับ
โอ้
ว่ากันว่าไหนเนาะ
ได้ยินข่าวว่า
เจ้
เลี้ยงกบเหรอครับ
ก็ก็เรื่องไว้แต่บ้องไว้แต่ขายถ้ากินนี่ละเรียกกินก็ขาย
อื ม มีแนวความคิดจังไดครับจึงได้มาได้เลี้ยงกบ
โอ้ยก็ว่าบ่มีแนวเฮ็ดแนวทำเนาะก็เห็นเพิ่นเฮ็ดก็เลยอยากเฮ็ดเบิ่ง
อืม อืม
ทดลอง
อืม เป็นไงครับความประสบความสำเร็จเนี่ยบ่
ลอง ใครอยู่ตัวเรามันก็ได้ผลอยู่ใหญ่เร็ว
อืม พันธุ์ใดครับในสายพันธุ์มัน
สามสี่พันหมดเลยอยู่ที่ว่าพันใดเนี่ยเขาเอาไปเอาน้ำเขาเอาลูกมันมา
อืม อืม
พุ่นจากข้างพุ่นละ
นี่บ่ครับเฮียมัน
ว่าปีเออนี่เงี้ยมัน
ใส่หัวอาหารครับ
ใส่หัวอาหาร
หัวอาหารเม็ด
หัวอาหารเม็ดร้อยน้ำ
มือหนึ่งเกียร์มือหนึ่งเกียร์ยักเกียร์ครับ
สองเทีย
สองเทียร์เศร้าแรงบ่
เสาแรง
อืม ตลาดเด้ไง
ตลาดเดี๋ยวนี้มันก็ว่าได้ไปขายตลาดเนาะมันโควิดเนาะ
ครับ
แบบมีผู้มาเอาไปเรื่อย
อืม
มือละสามโลสี่โลก็นี่ละ
กิโลละเท่าไหร่ครับบัดนี้
ขายกิโลละร้อย
กิโลละร้อยนะครับเนี่ย
อ่า
กบนี่กิโลละร้อย
อ่าบ่แพงดอก
คาดว่าอยู่นี่ประมาณจะพันตัว ไง
พันโต เอามาพันโต
ตอนนี้อยู่อยู่นี่นี่ประมาณจะพันตัวเนี่ย
นี่เราประมาณ ประมาณจักห้าร้อย
ห้าร้อยตัวแต่อยู่นี่
ครับ
อืม มีบอนี่ห้าร้อยมีมี
อ่า ก็บ่แมวพันธุ์เด้นี่
อันนี้บ่แม่พันธุ์
อ่าบ่แมวพันธุ์
อืม เอ้า
ขาดออกมามันมันครับมันโค้มกันนี่
อืมเอามา
ขาดออกมานี่นี่ขาดออกมานี่นั่นตัวใหญ่เห็นบ่แม่พันธุ์นั่น
โอ้แม่พันธุ์ไม่โตโตใหญ่ครับ
อ่าแม่พันธุ์มันเด่น
ครับ
อ่า
บัดนี้สมว่ามัน ไข่มันหยังเอาลูกมันไปเพาะใส่เลี้ยงใส่
เออเฮา เพราะนี่เฮาแม่มันออก
เอาไป
เอาแม่มันออกขันบ่เอาออกมันสิมันมันกินไข่มันให้ไข่มันแตกตัวนี้
เราไปเลี้ยง โอ้ไข่มันแตกแค่นี้
อ่า
โอ้นี่แหละครับ
อ่า
แม่ออกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
แต่บ่เท่านี้นี่นี่หรอกเราต้องศึกษาไปเรื่อยๆ
เกษตรกร ไร่นี่เลี้ยงกบนี่อยู่บ้านโพนหมู่สามครับตำบลโพธิ์ทองอำเภอเชียงยืน
ผู้สาม
จังหวัดมหาสารคามเพิ่นเลี้ยงเพื่อจำหน่าย
นาย
อืมใส่ใจในครัวเรือนเพิ่นพ่อเพิ่นว่าพออยู่ได้อยู่
เออพออยู่ได้
อืม อยู่ได้ครับบ่บ่รวยแต่ว่าพ่อเพียง
บ่รวย อ่า
อ่า
เป็นเกษตรพอเพียงตาม
หน้าคือกันครับหน้าเพิ่นเอกก็ซ้ำหน้าคล่อง
อ่า
เพิ่นที่แบบผสมผสานเลยครับ หน้ากับเขางามบ่เลี้ยงตะกบเลยครับพี่น้อง งัวก็เลี้ยง
งัวก็เลี้ยงไก่ก็เลี้ยง
อาพาผมไปเบิ่งงัวแน่บัดนี้เออ
ไป เลี้ยงงัว
อืม
ออกงัวพอก
อืม
กบอยู่ร่วมกันนี่ละ
นี่แหละครับงัวเพิ่น
อ่า
สายพันธุ์ไหนครับเนี่ยเนาะ
โอ้ย มันสายพันธุ์หยังล่ะเขาเอิ้นอันนี้
คือสายพันธุ์เลี้ยงไง
เออ อันนั้นบามันซุ่มบามันซุ่มหยังล่ะซุ่มแดงซุ่ม
ถือว่าเลี้ยงง่ายใส่ได้อยู่ด้วย ลูกผสมครับลูกผสมบามันนี่แหละ
เออลูกผสม ลูกผสมบามันซุ่ม
นี่นี่นี่จักแม่พอ
นี่อัน งัวอยู่แปดตัว
แปดตัว อืมอืม
แปดตัว
เป็นแบบเลี้ยงแบบผสมผสานครับกับเกษตรตัวอย่างของ
อ่า ผสมผสานบามัน งัวลูกผสม
อืม พวกสิมีไร่เดียวเนาะในตำบลโพธิ์ทองเฮาเนี่ยเลี้ยงกบเนาะ
มีรายเดียว
มีไร่เดียวครับสนจิตสนใจครับเรียก
อ่า อ่า
ใช้บริการเพิ่นได้เลยครับเด้อ
มาเอารถ
อ่า พอแก้ว หมู่สาม บ้านโพ้นตำบลโพ้นทองอ่า เพิ่นเลี้ยงกบ
มีไก่มีเป็ด
มีเป็ดมีไก่มีเบิดครับอืม
นะ
พุ่นน่ะคอกไก่เพิ่น
อ่าหมู
หมูก็มี
เลี้ยงหมูพร้อม บนหมู
เพิ่นเฮ็ดแบบอยู่พอเพียงครับ
นะ พ่อเพียงเป็ดไข่
อืม
เป็ดไข่กินไข่มัน ไข่มันนี่ละ หมูมี
เกษตรกรท่านไหนเซล
อ่า
เพิ่นเป็นตัวอย่างก็ได้ครับเด้ออ่า
หมูก็มี เออ
นี่พันหมู
อ่าหมู
เป็ด
เป็ดก็มี
เป็ดพันธุ์ไทยธรรมดาเฮานี่แหละครับ
เป็ดพันธุ์ไทย เป็ด ขาวก็มีเป็ด สตรอเบอรี่
ถือว่าสมบูรณ์ครับสมว่าสมบูรณ์เกษตรกรไร่นี่สมบูรณ์หน้ากับ
อยู่กับหน้า
หน้ากับซ้ำหน้าคล้อง น้ำบ่ขาดครับ น้ำบ่ขาด สนจิตสนใจกับมาเบิ้งมาเยี่ยมมาชม หรือ อยากได้ไป จำหน่ายมาติดต่อเพิ่นได้เลยครับเด้อพ่อกบพันกบแม่กบนี่เบิด เพิ่นสิบอกวิธีการเลี้ยงกันหยังให้เพิ่นให้พร้อม สุดท้ายนี่ทางองค์กรเกษตรก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้นะครับเพราะว่าคลิปหน้าจะได้ นำคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับการเกษตร มาให้ท่านแฟนๆเบิ่งอีก มื้อนี้สวัสดีครับ